สวัสดีครับ ก็วันนี้ วันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์อ่ะใช่ครับวันศุกร์ แล้ว เราจะหยุดอีกที่นี่ที่มหาลัยเราจะหยุดอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วอีก สองอาทิตย์จะกลับไปสอนหนังสือนะครับ เย้ <laughs> ก็ น่าจะดี น่าจะดี ก็ ก็เป็นอาจารย์ก็ต้องไปสอนใช่ไหม <laughs> อ่าก็ อาจารย์ก็กำลังเตรียมไปไปสอนแต่บางครั้งก็ สอน ถ้านักศึกษาเป็นคนดีเป็นคนตั้งใจเรียนก็ก็ดีกว่าแต่ถ้าเป็นคนดื้อ หรือเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรียนก็สอนยากนะ <laughs> น่าจะงานทั่วไปเป็นแบบนี้นะครับถ้าคนตั้งใจมาทำงานตั้งใจทำอะไรเรา น่าจะทำสบายกว่าใช่ไหมเราน่าจะทำงานสบายกว่า ถ้าคน ไม่ได้ตั้งใจมามา มาเป็น สมมติว่าเป็นคนขายของถ้าคนไม่ได้ตั้งใจซื้อของแล้วเรารู้แล้วก็ไม่ได้สนใจซื้อของก็ เราจะ เราจะจะพูดเยอะทำไมเราจะให้เขาเข้าใจข้อดีของสินค้าที่เรา เราขายทำไมใช่ไหม <laughs> ก็ บางครั้งแรงจูงใจของเราก็มาจากคนอื่นด้วยใช่ไหม ก็ แค่นี้ก็พอนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ